เออ ไปเช็คปลั๊กเบิ่งเนี่ยนั่งให้หยัง
อ่ะเสียบแสงสว่างไหม
เดี๋ยว
เสียบแต่แสงสว่างออกมาก่อน ระวังนกเขาจะไม่ขัน
เส
เสียล่ะ
แล้วล่ะ ไม่มันบอกแล้วมันหัวมาถึง
มันเข่ามาถึง
เสียบสายไว้
ช่างไฟก็จะเทสไฟนะครับ มาดูว่านกเขาจะกลัวไหม
ปลั๊กอีหยังอ่ะปลั๊ก
พี่แบบนั้นมันติด ท่อไฟเราไหม
ไม่ครับเป็น
แก้พี่
ไหน
แก้
นั่นไงนั่นท่อไฟสามเส้นเราอะติดไหม
ไม่ติดมันเบิ้ลออกมาอยู่
อ๋อไม่ติดเออมันเบิ้ลขนาดเออมันหัวเตียงลืมไป
โอ้ยหางานทำได้
เอาปลั๊กนะ
เอา
พักก่อนนะ
ปลั๊กหัวเตียง
เอาเตียง
ปลั๊กหัวเตียง
ติดครับหนึ่งเอาหัวเตียงดับเดียวใช่ไหมดอกเดียว ครับผมเอาหัวเตียงครับผม โอ้ย ทำไมไม่ถือน้ำให้นายทำไมนี่ขึ้นมา
เจ้ารู้ว่ายางมันหนีรถเจ้ายางไปเส
เออ ไปเช็คปลั๊กเบิ่งเนี่ยนั่งให้หยัง
อ่ะเสียบแสงสว่างไหม
เดี๋ยว
เสียบแต่แสงสว่างออกมาก่อน ระวังนกเขาจะไม่ขัน
เส
เสียล่ะ
แล้วล่ะ ไม่มันบอกแล้วมันหัวมาถึง
มันเข่ามาถึง
เสียบสายไว้
เบิ้งเทศไฟอยู่มันก็ยังบ่ยาน ระวังนกเขาจะไม่ขัน
ไปช่อง